สวัสดีครับวันนี้ก็มาพูดเรื่องสปก.อีกสักหน่อยนะครับมีสามหัวข้อเลยนะครับวันนี้ที่จะนำมาเรียนพี่ป้าน้าอานะครับพี่น้องประชาชนทุกท่าน นะครับ รวมถึงแสดงความเห็นอกเห็นใจไปยังเจ้าหน้าที่สปก.ทุกท่านทั่วประเทศเลย นะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมผมจึงจั่วหัวข้อแบบนี้นะครับมีสามหัวข้อนะครับหนึ่ง ความหนักหน่วงของ เจ้าหน้าที่สปก.นะครับสอง ผู้ใหญ่บ้านนะครับไม่รับรู้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องระเบียบข้อหกสิบสอง นะครับอันนี้ไม่ใช่ความผิดของท่านนะครับประชาชนหลายๆท่านก็ อย่าไปโทษท่านก็แล้วกัน นะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าเป็นยังไงครับ หัวข้อที่สามนะครับ ผู้ที่มีชื่อในเอกสารสิทธิ์ สี่ขีดศูนย์หนึ่ง หรือโฉนดเพื่อการเกษตร ยังไม่รู้ขอบเขต ภาระหน้าที่ของตัวเอง ถ้าทำผิดเงื่อนไข นะครับอ่ะวันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังแบบ เข้าใจนะครับ แบบลึกซึ้งไปเลย ถ้าไม่เข้าใจ นะครับ ใต้คลิปวิดีโอครับกดคำว่าเพิ่มเติมมีไลน์ส่วนตัวเสียค่าใช้จ่ายนะครับไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับ ตัวเป็นๆนะครับ ตัวเป็นๆนะ ของแท้จะต้องชื่อ อนุศักดิ์ บัวระภาเท่านั้น จำไว้นะครับ ถ้าไม่ใช่ชื่อนี้ ของปลอมครับถ้าเป็นเพจของผมนะเป็นช่องของผม อ่ะ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อ ให้กำลังใจกันเอาเรามาดูก่อนนะครับว่าสปก.นี้เป็นยังไงทำไมจึงหนักหน่วงนะครับ พอดีผมได้มีโอกาสต่อสายคุยกับเจ้าหน้าที่สปก.จังหวัดหนึ่งก็แล้วกันนะครับไม่ขอเอ่ยชื่อจังหวัด นะปรากฏว่าท่านบอกโอ้โหตอนนี้ คนมาเต็มสำนักงานเลย นะครับอยู่อยู่ทางภาคเหนือครับ คนมาเต็มสำนักงานเลย นะครับแบบ ไม่ได้ว่างเลยแต่ละวันนะ <laughs> ผมก็เลยถามว่าเอ๊ะท่านแล้วคนมาอะไรกันเยอะแยะผมก็พอจะรู้นะว่าไปทำไมนะแต่ถามไปไง ท่านบอกว่า คนมา แจ้งความประสงค์อยากจะได้ที่ดิน ก็คือพากันมายื่นคำร้องคำขอนั่นแหละครับเป็นเกษตรกรเต็มไปหมดเลย นะครับ ก็ยังดีนะที่มีเวลาได้ทานข้าวบ้างว่างั้น <laughs> ใครที่คิดที่จะโทรไปสปก.ตอนนี้นะครับ นะ แนะนำให้โทรไปที่สปก.ส่วนกลางนะครับแต่ถ้าเป็นประจำจังหวัดต่างๆเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของ Operator นะครับ ไม่ใช่ call center นะ <laughs> ไม่ใช่แก๊ง call center นะก็จะเป็นในส่วนของเจ้าหน้าที่ operator นะครับที่ ทำหน้าที่รับสายนะครับแต่จะต่อไปยังผู้ที่มีอำนาจหน้าที่ในแต่ละจุดเนี่ย ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับเพราะว่า งานล้นมือนะครับ จริงๆนะครับผมอยากจะเสนอให้ทางภาครัฐนะไม่ว่าจะเป็นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ นะกระทรวงเลยนะครับ ช่วยเร่งแก้ปัญหา สำนักงานสปก.หน่อยนะครับคืออะไรใช่ไหมครับ หนึ่งแหละเจ้าหน้าที่สปก.แต่ละจังหวัดเนี่ยน้อยเสียเหลือเกินแต่งานเนี่ยเยอะนะครับเพราะว่าสปก.แต่ละที่ ก็เป็นชาวบ้านชาวเมืองเราเป็นเกษตรกรเนี่ยครับ เยอะครับ การที่จะส่งช่างออกไปรังวัดนู่นนี่นั่นก็อาศัยงบประมาณก็จริง นะครับแต่ก็ต้องอาศัยกำลังคนด้วยและอีกอย่างนะครับก็ฝากไปถึง ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ อย่ามัวแต่ไปยุ่งกับฝั่ง ฝั่งโน้น ซะทีเดียวนะครับฝั่งกัมพูชานะอย่าเพิ่ง ยุ่งได้นะครับแต่ก็ เอาเวลามาดูในส่วนของกระทรวงเกษตรบ้างนะครับเพราะอะไรใช่ไหมครับขอขอโทษทีครับ เอ่ออยากจะให้มีการขยายอาณาเขตไปไปยังอำเภอต่างๆนะครับ เพราะอะไรเพราะชาวบ้านชาวเมืองเรานะครับกว่าจะเดินทางเข้ามาที่สปก.จังหวัดได้เนี่ย บางคนสองร้อยนะครับกิโล ไปกลับสี่ร้อยกิโลครับบางคนไม่มีรถมีลาชาวบ้านชาวเมืองเหมารถเข้ามา โอ้ใช้เวลา ครึ่งวันมาแล้วเจ้าหน้าที่ไม่รับคำร้องคำขอบางสิ่งบางอย่างหรือเอกสารไม่ครบอย่างเงี้ยครับ หรืออะไรก็แล้วแต่ ให้ ชาวบ้านชาวเมืองเราเดินทางกลับ เสียเวลาอย่างมากครับและหลายๆจังหวัดเป็นแบบนี้นะครับ นะบางคนก็ร้อยกิโลใช่ไหมไปกลับก็สองร้อยกิโลแล้วอะนะครับ แต่ถามว่ามีรถเคลื่อนที่บริการประชาชนไหมก็มีครับแต่มันมันไม่ใช่มันจะต้องเป็นสำนักงานเหมือนกับสำนักงานที่ดินสาขา ที่มีกระจัดกระจายอยู่ ทุกอำเภอครับสำนักงานที่ดินแล้วก็มีสำนักงานที่ดินจังหวัดอันเนี้ย สำนักงานปฏิรูปเนี่ยก็น่าจะขยายอาณาเขตออกไปบ้างนะครับ <coughs> ขออภัยครับไม่ได้ตัดต่อเลยนะวิดีโอผม ผมไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับอย่างที่ท่านเป็นกังวลนะ มีมีมีบางท่านเป็นกังวลเนื่องจากผมปรับอัตราค่าบริการนะครับเพราะว่า มันไม่ไหวจริงๆนะครับต้องขออภัย เอาที่ผมรับได้ท่านรับได้ครับถ้าไม่เต็มใจก็ไม่เป็นไรถ้าเต็มใจก็มา ใต้คลิปวิดีโอมีคำว่าเพิ่มเติมกดไลน์เข้ามาคุยกัน นะครับเนี่ยผมอยากจะเสนอไปยังภาครัฐนะครับให้เร่งดำเนินการตรงนี้หน่อย นะครับก็ไม่แปลกใจเลยนะครับที่เจ้าหน้าที่สปก.บางท่านอารมณ์ฉุนเฉียวและหงุดหงิดใส่ประชาชนนะครับแต่ก็ไม่พึงกระทำนะครับแต่ก็ไม่แปลกใจเพราะ งานล้นมือตอนนี้ครับก็ ก็ต้องเอาใจช่วยท่านนะครับให้ผ่าน ไปได้ด้วยดีนะ <laughs> นะครับในการเพราะว่ามันจะหมดเขตในการยื่นขอใช้สิทธิ์ในที่ดินแปลงเดิมที่ได้มาโดย ไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยมีผลถึงวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้เท่านั้นครับ จะต่อหรือไม่ต่ออันนั้นไม่รู้ครับ นะ เอาทีนี้เรื่องที่สองผู้ใหญ่บ้านนะครับไม่รู้เรื่องการเช่า ถ้าผู้ใหญ่บ้านฟังอยู่นะครับหรือลูกบ้านฟังอยู่นะประชาชนทั่วไปฟังอยู่แชร์คลิปวิดีโอนี้ไปให้ ผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่บ้านจะได้รับรู้รับทราบไปโทษผู้ใหญ่บ้านก็ไม่ได้นะครับจริงๆอ่ะท่านอยู่กรมการปกครองเนาะ จริงๆกรมการปกครองก็น่าจะรู้หลายๆอย่างแต่บางสิ่งบางอย่างก็ไม่รู้นั่นแหละครับ นะผมจะอธิบายให้ท่านฟังอย่างนี้นะครับทั้งประชาชนทั้งท่านผู้หลักผู้ใหญ่ นะ ทุกคนครับที่ไม่รู้เรื่องนี้จะต้องฟังสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งเนี่ย ใครที่ไปซื้อมา ใช้คำว่าไปซื้อเลยครับเอกสารมีเอกสารสัญญาซื้อขายเนี่ยก่อนวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับที่ลงในกิจจานุเบกษานะครับนะครับว่าให้มีการปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นนะครับแล้วมีผลบังคับใช้เรื่อยมาจนถึงวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะหมดอายุเนี่ย ใครที่มีเอกสารที่ผมกล่าวมานะครับ แล้วมีบุคคลอื่นเข้าไปอยู่ในที่ดินหรือท่านได้ขายให้หรือมอบให้ยกให้นั่นแหละ นะครับคือเราไม่ได้อยู่คนเดียว ไม่ใช่ญาติพี่น้องด้วยนะครับ ให้ใครก็ไม่รู้เข้าไปอยู่มีการซื้อขายกันเนี่ย ท่านจะต้องแจ้งให้กับสปก.รับทราบนะครับ ว่ามีคนภายนอกเข้าไปอยู่ นะครับก็คือให้ให้ท่านเนี่ย จูงไม้จูงมือคนที่ซื้อท่านเนี่ย ไปที่สปก.จังหวัดนั้นๆ เพื่อไปทำการสละสิทธิ์ถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่นะ สละสิทธิ์แล้ว อันเนี้ย พอสละสิทธิ์แล้วนะครับ ก็ให้ทำตามขั้นตอนที่เจ้าหน้าที่สปก.เขาแนะนำ นะครับที่ขอโทษครับ ที่ เจ้าหน้าที่สปก.ท่านแนะนำ นะครับ เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่บ้านฟังไว้นะครับท่านหรือ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือชาวบ้าน ใครที่มีเอกสารสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่ง สมมุติว่ามีสองแปลง อีกแปลงหนึ่งทำกินอยู่ไม่มีใครเข้าไปยุ่งวุ่นวายเลยสมมุติมีห้าไร่สมมุตินะ อีกแปลงหนึ่ง มีอยู่ห้าไร่เหมือนกัน แต่ไอ้แปลงห้าไร่ดันไปแบ่งขายให้กับบุคคลอื่น อ่าสองไร่ นะครับ ท่านจะต้องไปเซ็นสละสิทธิ์ให้กับคนอื่นเนี่ย นะครับเพื่อเขา ได้รับการทำประโยชน์ต่อไปใน ในภายภาคหน้านะครับ โดยจูงไม้จูงมือไป นะไม่ใช่ท่านจะเล่นแง่เล่นงอนไม่ไปเซ็นสละสิทธิ์ให้นะครับ ผมจะอธิบายแบบนี้ ถ้าท่านจูงไม้จูงมือคนที่ซื้อที่ดินที่ท่านได้รับอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ไปเนี่ย เอาเอกสารสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งไปด้วยเอาหลักฐานการซื้อขายของผู้เนี่ยคนเนี่ยเตรียมไปให้หมดครับรายละเอียดมีในคลิปไปหาดูเอาว่ามีหลักฐานอะไรบ้าง ท่านก็ไปเซ็นสละสิทธิ์ซะ นะครับท่านขายไปแค่สองไร่ เซ็นสละสิทธิ์ก็คือที่ดินจะตกไปเป็นของสปกทันที ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยปกติก็เป็นอยู่แล้วแหละครับไม่ได้เป็นของเรานะแต่จะไปเป็นแบบสมบูรณ์เลยการสละสิทธิ์ไปปุ๊บ เสร็จแล้วนะครับให้ท่านยื่นเช่า ขอความประสงค์อยากจะได้ที่ดินตรงเนี้ยที่ยังเหลืออยู่สามไร่เนี่ยก็กรอกเอกสารทำเจ้าหน้าที่สปกจะแนะนำเองครับ นะ แล้วก็ ในส่วนของที่ขายไปเนี่ยก็ยื่นสปกสี่ขีดหนึ่งหกสามไปนะครับเอาเอาหางบัตรกลับขึ้นมาเจ้าหน้าที่จะฉีกหางบัตร ให้เรามีลายเซ็นเจ้าหน้าที่เสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะฉีกให้เรามาอันนี้ให้เราถือไว้เพื่อเอาไปยืนยันว่าเราได้ไปใช้สิทธิ์แล้วก่อนเก้าธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพอปีหกเก้ามาเจ้าหน้าที่มีการสอบสวนสิทธิ์คนที่ไปยื่นปุ๊บว่ามีคุณสมบัติเพียงพอไหมก็ตัดสินใจให้เช่านะครับก็ไร่ละหนึ่งร้อยบาท นะไร่ละหนึ่งร้อยบาทต่อปีต่อไร่ นะครับ ทีนี้เราสละสิทธิ์ก็เรายังเหลือที่ดินที่บอกว่ามีอีกหนึ่งแปลงใช่ไหมครับห้าไร่เนี่ย มันก็เป็นชื่อเราสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งหรือคุณจะเอาไปขึ้นเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรก็แล้วแต่คุณ ไม่แปลกครับ แต่ ถ้าคุณยังดื้อดึงไม่ไปยอมเซ็นสละสิทธิ์ในที่ดินแปลงดังกล่าวที่มีคนซื้อนะครับ อ่า มีแต่คนที่ไปยื่น ที่ไปซื้อสองไร่แล้วไปยื่นเช่ากับสปกน่ะปรากฏว่าได้เอกสารสี่ขีดหนึ่งหกสามมาด้วยแต่ ท่านก็ยังไม่ได้สละสิทธิ์ในที่ดินเลย ก็คาราคาซังกันอยู่นะครับถ้าวันดีคืนดีนะ วันดีคืนดีนะครับ พอเจ้าหน้าที่ออกมาตรวจสอบในที่ดินนะครับว่ามาพบเลยว่าเอ้า นี่ไงเขาไปยื่นเช่าแล้วเขาก็ยังอยู่นี่เขาไปยื่นแจ้งความประสงค์เนี่ย แล้วก็เอออาจจะมาเจอใครที่ทำประโยชน์อยู่ในที่ดินแปลงนี้ไม่ได้เป็นชื่อคุณนี่ คุณคุณเป็นชื่อ คุณเป็นผู้มีชื่อแต่คุณไม่ไปเซ็นสละสิทธิ์ในห้วงระยะเวลาที่กำหนด คุณทำผิดเงื่อนไขนะคุณทำผิดระเบียบนะสปก.มีโอกาสที่จะเพิกถอน สิทธิ์ของคุณออกจากที่ดินแปลงนี้เลยครับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับถ้าสปก.เพิกถอนสิทธิ์ของคุณด้วยตัวของสปก.เองนะครับ ที่ดินอีกหนึ่งแปลงที่เป็นชื่อของคุณนะครับ คุณก็จะถูกเพิกถอนสิทธิ์ไปด้วยครับ ถอนหนึ่งถอนสองถ้ามีสามแปลงก็ถอนสามแปลงเลยครับ ทั้งๆที่แปลงนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการซื้อขาย แต่คุณทำผิดไงในเมื่อมีการทำผิดไม่ได้ไปแจ้งความประสงค์ก็ถอนหมดเลยครับ ถือว่าท่าน มีเจตนาไม่บริสุทธิ์ เขาเรียกว่าในในกฎของสปก.เขามีระบุไว้นะครับว่าต้องเป็นผู้ที่ มีมารยาทดีมีร่างกายกำยำแข็งแรงสามารถเป็นเกษตรกรได้มารยาทดีครับอันนี้คุณมารยาทไม่ดี นะถูกเพิกถอนก็ถอนหมดเลย แต่ถ้าคุณไปเซ็นสละสิทธิ์ ก็แค่สละสิทธิ์เพิกถอนกับสละสิทธิ์ต่างกันนะครับเพิกถอนคุณโดนหมดทุกแปลงแต่สละสิทธิ์คุณโดนเฉพาะแปลงที่คุณไปได้กระทำซื้อขายกัน ก่อนเก้าธันวาคมปีหกแปดเนี่ยท่านไปทำให้มันเสร็จซะเพราะว่าที่ดินเนี่ยมีคนซื้อของท่านมาตั้งแต่ก่อนเก้าธันวาคมปีหกหกนะครับก่อนมีการประกาศ ก็เข้าเงื่อนไขก็ไปทำกัน เนี่ยเห็นไหม อันเนี้ย ก็คือสิ่งที่ เกษตรกรที่ถือสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งหลายๆคนยังไม่รู้ครับผมจึงออกมาพูดบางคนบอกโอ้คุณหนุ่มขี้เกียจฟังแล้วพูดมาเป็นปีๆแล้วมีแต่เรื่องสปกมีแต่เรื่องเดิมๆผมต้องกราบขอประทานอภัยเป็นอย่างยิ่งครับ ขณะผมพูดทุกวันนะครับ บางคนยังไม่ยังไม่รู้เลยครับและมีอีกเยอะเลยที่ยังไม่รู้เรื่องนี้ครับ นะเนี่ยมันจึงเป็นหัวข้อที่สามเนี่ยผมพูดไปแล้วมั้งเนี่ยรวมกันไปกับหัวข้อที่สองแล้วนะครับ ผู้มีชื่อก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองมีสิทธิ์อะไรเนี่ยครับนี่คือหัวข้อที่สามที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นะมันรวมกันเลยอันนี้ฝากไปถึงผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับประกาศเสียงตามสายหน่อยนะครับ ชาวบ้านชาวเมืองเราจะได้เข้าใจเรื่องนี้นะครับ ที่ดินที่ไปสละสิทธิ์แล้วก็ถ้ามันหลงเหลือก็เป็นผู้เช่าครับ แต่ถ้ามันไม่เหลือก็เซ็นไปทั้งแปลงอยู่แล้วครับยังไงก็เซ็นยกแปลงอยู่แล้วไม่สามารถเซ็นแบ่งครึ่งได้นะมีสี่สิบไร่นะเขาซื้อขายกันแค่ห้าไร่แล้วท่านจะไปเซ็นสละสิทธิ์แค่ห้าไร่ไม่ใช่ครับเซ็นยกแปลงเลยครับ แล้วที่เหลืออีกสามสมมติมีสี่สิบไร่เนาะซื้อไปห้าไร่อีกสามสิบห้าไร่อ่ะคุณพี่เองที่มีชื่อในสี่ขีดศูนย์หนึ่งอ่ะจะต้องยื่นเช่าในที่ดินของตัวเองที่ได้รับอนุญาตครับส่วนใบสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งเนี่ยก็กลับคืนสู่ปฏิรูปครับ อ้าวมีหลายคนนะอ้าวแล้วโฉนดเพื่อการเกษตรล่ะ เอาไปยื่นเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรแล้วเหรอครับ ไม่เกี่ยวครับ ยื่นเช่าตามมาตราเอ่อตามข้อหกสิบสองก็คือข้อหกสิบสองครับต่อให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรหรือสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งมันก็คือที่ดินของปฏิรูปเหมือนกันครับ เป็นอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไม่สามารถแปลเป็นอื่นได้ครับเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่จะต้องรับเรื่องเหมือนเดิมครับเพราะมันเป็นที่ดิน ที่มีการซื้อขายกันมาก่อนเก้าธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกก่อนที่จะมาเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรตระกูลมันก็คือสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งครับ ใครยังสงสัยอะไรอีกนะครับยินดีที่จะ ปรึกษาผมนะครับใต้คลิปวิดีโอกดคำว่าเพิ่มเติมแล้วอ่านดูดีๆนะครับจะเห็นไลน์อ่านข้อความดีๆนะครับไม่ใช่มิจฉาชีพครับของแท้ต้องเป็นอนุศักดิ์บัวระภาเท่านั้น นะครับเปิดทำการตั้งแต่ แปดนาฬิกาไปจนถึง สิบเก้านาฬิการับปรึกษาปัญหาเรื่องที่ดินทุกประเภทนะครับย้ำเป็นการให้คำปรึกษา เท่านั้นนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ